แรง
อย่างที่เกริ่นไว้นะคะวันนี้ก็มีการประชุมครม.นะคะโดยมีมติในเรื่องที่จะมีการเห็นชอบกันหลายเรื่องเลยทีเดียวอย่างเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องของทุ่งยางแดงโมเดลนั่นเองนะคะในการที่จะมาแก้ไขเรื่องปัญหาของภาคใต้ก็เรียบร้อยนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็เห็นชอบในการเดินหน้าโมเดลดังกล่าวนี่นะคะทุ่งยางแดงโมเดลโดยเฉพาะเรื่องการติดสัญญาณแจ้งเตือนภัยในทุกโรงเรียนแก้ปัญหาเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมไปถึงเรื่องของการช่วยเหลือชาวนานะคะก็บอกว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหนึ่งชุดเพื่อมาดูเรื่องของการทุจริตการจ่ายเงินรวมไปถึงเรื่องของการแถลงกับทางอังกฤษเกี่ยวกับคดีความคืบหน้าของเรื่องที่เกาะเต่าว่าเป็นไปตามกระบวนการถูกต้องทุกขั้นตอนค่ะ
ครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.นะคะมีการกล่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงแนวทางการแก้ปัญหาพื้นที่ชายแดนภาคใต้ในกรณีที่จะให้มีการนำทุ่งยางแดงโมเดลมาใช้นะคะว่าเป็นมาตรการเข้มข้นในการตรวจตราโดยจะบูรณาการทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนในพื้นที่และก็การติดตั้งระบบเตือนภัยก็น่าจะช่วยได้อีกทางหนึ่ง ส่วนมาตรการการช่วยเหลือเกษตรกรในขณะนี้นะคะรัฐบาลก็ได้มีการติดตามการใช้จ่ายเงินกับชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทโดยได้แต่งตั้งรองนายกรัฐมนตรีเป็นคณะกรรมการขึ้นมาดูแลเรื่องการใช้จ่ายเงินแล้วก็จะทำให้ไม่เกิดการทุจริต การตรวจสต็อกข้าวในโกดังนะคะตอนนี้บอกว่ากำลังดำเนินการอยู่ซึ่งก็ต้องขอเวลาให้คณะทำงานให้เกิดความชัดเจนยืนยันว่าหากพบใครกระทำความผิดก็จะต้องรับผิดชอบมีเสียงจากทางนายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
ติดตามในเรื่องของการกำกับดูแลการมาตรการเดิมที่ออกไปแล้วคือการเตรียมการ เงินช่วยนะ หนึ่งพัน บาทต้องไม่มีการทุจริตถ้าทุจริตก็ต้องมีคนรับผิดชอบนะวันนี้ตั้งคณะกรรมการมีท่านรองนายกเป็นประธาน เป็นกรรมการนโยบายในเรื่องการมาตรการการช่วยเหลือเร่งด่วนกับ เกษตรกร นะทุกอย่างต้องทำยังไงจะไม่ทุจริต แต่หลักการคือผมต้องการถ่ายทอดแนวความคิด และแนวความคิดของทุกท่านมาเพื่อไปสู่การแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน ว่าเอาละมันมีปัญหาเรื่องนี้ขนาดนี้สัปดาห์นี้เช่นข้าวยางเราจะแก้ยังไงระยะสั้นใช่ไหม ระยะสั้นบางอย่างก็พูดไม่ได้ เพราะถ้าพูดไปมันก็อีกแบบมันก็จะตาม
ส่วนกรณีเรื่องคดีสองนักท่องเที่ยวที่เกาะเต่านะคะนายกรัฐมนตรียืนยันว่าทางอังกฤษเนี่ยไม่ได้มีการเรียกอุปทูตไทยไปชี้แจงในกรณีจับกุมผู้ต้องหาคดีดังกล่าวแต่ว่าเจ้าหน้าที่ไทยเนี่ยนะคะเข้าไปชี้แจงเองซึ่งทางอังกฤษก็เข้าใจดีไม่ได้ติดใจนะคะเพราะว่าติดตามการจับกุมก็บอกว่าเป็นไปตามพยานหลักฐานแล้วก็กฎหมายส่วนที่มีข่าวว่าอังกฤษจะร่วมช่วยเหลือทางคดีนั้นนะคะก็สามารถเข้ามาได้แต่ว่าต้องคำนึงถึงเรื่องสิทธิเสรีภาพนอกอาณาเขตด้วย ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะคะที่เคยเกิดขึ้นไปก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของไมโครโฟนแพงเนี่ยนะคะก็บอกว่าการตรวจสอบยังไม่แล้วเสร็จโดยคณะกรรมการการตรวจสอบการใช้งบประมาณภาครัฐหรือว่าคตร.ได้มีการส่งข้อมูลมาแล้วแต่ว่ายังเหลือในส่วนของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินและสำนักงานคณะกรรมการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติซึ่งจะต้องมีการนำข้อมูลทั้งสามส่วนมาประกอบกันเพื่อตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งนอกจากนี้นะคะในที่ประชุมวันนี้ก็บอกว่ายังไม่ได้มีการแต่งตั้งอธิบดี ดี เอส ไอ แต่ว่ามีการแต่งตั้งหัวหน้าคณะทำงานที่ปรึกษาด้านความมั่นคงเป็นคุณถวิลเปลี่ยนศรีค่ะ
วันนี้วันที่ สิบสี่ ตุลาคมย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วก็คือ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก ถือว่าเป็นวันสำคัญทางประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะครับเป็นวันมหาวิปโยค
ค่ะ อืม
ที่นิสิตนักศึกษาประชาชนนับแสนคนออกมาเดินขบวนคัดค้าน แล้วก็เรียกร้องประชาธิปไตยคัดค้านก็คือคัดค้านอำนาจเผด็จการในรูปแบบสมัยนั้นก็คือมีรัฐบาลทหารนั่นเองนะครับ ซึ่งผ่านมาแล้ว สี่สิบเอ็ด ปีก็มีการจัดงานที่ธรรมศาสตร์ขึ้นมาครับ
ค่ะ
โดยทางวิทยากรที่มาร่วมในงานสัมมนาก็แนะนำว่าคนไทยควรจะเรียนรู้จากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็นำมาเป็นบทเรียนในการต่อสู้กับอำนาจเผด็จการทุกรูปแบบรวมถึงคาดหวังว่าจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ประกาศใช้โดยเร็วครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จัดงานรำลึก สี่สิบเอ็ด ปี สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก หัวข้อก็คือจาก สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก ถึงการปฏิรูปใหญ่ประเทศไทย มีผู้ร่วมอภิปราย สี่ คนครับ ก็ทั้งหมดเป็นสปช.ประกอบด้วยศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์ นายคำนวณสิทธิสมาน นายมนิตสุขสมจิต และดร.ธวัชชัยยงกิติกุล นายคำนวณสิทธิสมานกล่าวว่าวันนี้ประเทศไทยต้องตั้งคำถามว่าอะไรคือประชาธิปไตย และต้องพยายามหาคำตอบร่วมกัน ตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญที่มีการบัญญัติว่า สส ต้องสังกัดพรรคการเมือง และต้องปฏิบัติตามมติพรรค หากถูกขับออกจากพรรคจะทำให้พ้นสภาพความเป็นสส และบทบัญญัติที่ว่านายกรัฐมนตรีต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จึงคิดว่าบทบัญญัติดังกล่าวได้ทำลายสิทธิทางการเลือกตั้ง และสิทธิการสมัครสส ดังนั้นมีความหวังว่าภายในระยะเวลาหนึ่งปีของการปฏิรูป จะต้องขจัดอำนาจนักการเมือง กลุ่มทุนที่ผูกขาดอำนาจรัฐส่วนกลาง เช่นการปฏิรูปตำรวจ และกระจายอำนาจการปกครองออกไปสู่ท้องถิ่น อย่างไรก็ตามแม้ไม่มั่นใจว่าจะทำได้ แต่หวังว่าสภาปฏิรูปแห่งชาติจะทำให้ดีที่สุด
เราต้องขจัดภาวะสองผูกขาดหรือสองกินรวบนี้ให้ได้ ด้วยความเคารพครับผมไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือไม่ เพราะว่าในขณะนี้เนี่ย เราก็อยู่ในภาวะ ของ กลับมาสู่รัฐราชการรวมศูนย์อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่า ถึงแม้ว่าจะยากเย็นแสนเข็ญยังไงผมเชื่อว่า พวกเรา
ด้านศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์กล่าวว่าเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาที่ยังจำได้มีสี่เรื่องคือ หนึ่ง รัฐธรรมนูญเราต่อสู้กับรัฐบาลเผด็จการเพื่อเอารัฐธรรมนูญเพื่อสมกับที่เราเป็นประเทศประชาธิปไตย ซึ่งรัฐบาลที่บอกเดี๋ยวจะให้แต่สุดท้ายก็ไม่ให้ สอง ในสมัย สิบสี่ ตุลาไม่ชอบทหาร ไม่ว่าจะถนอมสฤษดิ์ประภาส สาม ไม่ชอบคอร์รัปชันระบบเครือข่ายครอบครัว และ สี่ เทิดทูนสถาบันมาก ในความรู้สึกในตอนนั้นถ้าทหารเข้ามาเราก็จะร้องเพลง ทหารก็จะไม่กล้าเข้ามา ตนคงไม่เรียกร้องแบบไร้เดียงสาว่าจะให้คนที่ทะเลาะกันมาคืนดีกัน แต่ตอนเกิด สิบสี่ ตุลาที่เราอยู่ในสงครามเย็น และเราอยู่ฝ่ายอเมริกา เราไม่มีแผนการอะไรมากมาย รู้อยู่อย่างเดียวว่าต้องการรัฐธรรมนูญ ตอนนี้จึงอยากให้เราทำสปช.โดยเอาความทรงจำเหมือนอย่างเหตุการณ์ใน สิบสี่ ตุลามาเป็นบทเรียน เราไม่คิดแล้วว่าจะทำยังไง ถึงจะลดความรู้สึกข่มขืนในใจลง เราวิพากษ์วิจารณ์ล่วงหน้าจะไม่รอด ความคิดแบบนั้นไม่มีอยู่ใน สิบสี่ ตุลา ก็อยากให้คิดว่าอะไรดีก็ทำเป็นหัวใจของตอนนี้
ซึ่งนอกจากที่ธรรมศาสตร์จะจัดงานอภิปรายเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก แล้วนะคะ อีกที่หนึ่งก็คือมหาวิทยาลัยรังสิตก็มีการจัดงานรำลึกถึงวันดังกล่าวเช่นกันนะคะ โดยมีการเชิญวิทยากรผู้ที่เคยอยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะมาเล่าประสบการณ์ให้นักศึกษาฟังด้วย เป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา วิทยาลัยบริหารรัฐกิจและรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต จัดนิทรรศการประชาธิปไตยและเหตุการณ์เดือนตุลาคม โดยมีการเชื้อเชิญผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นมาร่วมเชิญเรื่องราว และเล่าถึงเหตุการณ์ต่างๆในครั้งนั้น โดยมีอาจารย์อานันท์หานพานิชพันธ์ ดอกเตอร์อนุสรณ์ศรีแก้ว และอาจารย์บุญส่งชเลธร การจัดงานครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้เยาวชนรุ่นหลังได้รับรู้ถึงเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ในครั้งนั้น และฟังเรื่องราวจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นจริง พร้อมทั้งสะท้อนให้นักศึกษาเยาวชนรุ่นหลัง เห็นถึงความยากลำบากกว่าที่เราจะมีประชาธิปไตยใช้กันได้ในปัจจุบัน
สิบสี่ ตุลาเป็นเหตุการณ์หนึ่งนะฮะ ถ้าพูดแล้วซ้อนเมืองปัจจุบันหรือไม่เนี่ยสถานการณ์บ้านเมืองมันไม่เหมือนกันเหมือนสมัยก่อนกับปัจจุบันนะครับ สมัยก่อนบ้านเมืองมัน มันเป็นการต่อสู้อีกลักษณะหนึ่งนะเพื่อประชาธิปไตยและสร้างฝ่ายประชาชนจะเป็นเป็นเอกภาพมากกว่านี้นะครับไม่ได้ถูกทำให้แตกแยกเป็นสองฝักสองฝ่ายหรือหลายฝ่ายอย่างได้ในปัจจุบัน นะมีส่วนหนึ่งที่ไม่เหมือนกันนะฮะตอนนี้เนี่ยไอ้สิ่งที่ถ้าถามว่าเราคราวนี้นะฮะ เหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาที่เรากำลังจะ จัดนิทรรศการหรืออภิปรายคราวนี้เนี่ยก็น่าจะ มีเกร็ดนะครับเอาเกร็ดซึ่งไม่มีการพูดถึงในประวัติศาสตร์นะฮะหรือว่ามีลักษณะที่ มีการบอกเล่าที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงอย่างกรณีเหตุการณ์ปะทะกันที่ข้างสวนจิตรดานะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่ถูกบิดเบือนมาโดยตลอดอันนี้เราก็จะเอาความเป็นจริงจากบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์จริงๆเนี่ยมาเล่าให้ฟังคือที่จัดงานครั้งนี้นะ เพราะว่าเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา หก ตุลา ที่ผ่านมา สี่สิบ ปีแล้วเนี่ยนะครับเป็นเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์แล้วก็เด็กรุ่นใหม่เนี่ยน่าที่ได้รับรู้กันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะในระหว่างเส้นทางของการพัฒนาประชาธิปไตยของประเทศไทยเนี่ย เราได้ผ่านอะไรมามากมายเหลือเกินเพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยจำเป็นควรได้รู้ด้วยสิ่งเหล่านี้ด้วยครับ ก็กิจกรรมก็มีการจัดนิทรรศการนะครับที่ตึกหนึ่ง เสร็จแล้วก็จะมีการอภิปรายสองวันนะครับอภิปรายนี้ก็อย่างวันนี้นะฮะก็เป็นการเล่าเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม หก ตุลาคม แล้วก็บรรยากาศนะฮะของนักศึกษาสมัยนั้นนะกระบวนการนักศึกษานะครับแล้วก็อาจจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยการที่นักศึกษาเข้าป่า นะไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์ไทยเมื่อสมัยก่อนนะฮะเพราะเด็กรุ่นใหม่นี้เกิดไม่ทันละไม่ทราบแล้วว่าเป็นยังไงบ้างครับ
อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลามีประวัติความเป็นมาเริ่มตั้งแต่มีการเสนอให้สร้างอนุสาวรีย์สำหรับผู้ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ สิบสี่ถึงสิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ผ่านคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลนายสัญญาธรรมศักดิ์เมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อนุสรณ์สถานแห่งนี้จึงสามารถสร้างได้แล้วเสร็จด้วยแรงผลักดันอย่างต่อเนื่องจากขบวนการของนิสิตนักศึกษา อดีตนักศึกษาในยุค สิบสี่ ตุลา นักวิชาการสื่อมวลชน องค์กรพัฒนาเอกชนและประชาชนผู้รักประชาธิปไตย การก่อสร้างอนุสรณ์สถานแห่งนี้ใช้งบประมาณจากเงินบริจาคของประชาชนในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก และในโอกาสครบรอบ ยี่สิบห้า ปี สิบสี่ ตุลา ร่วมกับเงินบริจาคของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล กรุงเทพมหานคร และทบวงมหาวิทยาลัย ได้มีมูลนิธิ สิบสี่ ตุลาเป็นผู้ที่รับผิดชอบดำเนินการจัดสร้าง และร่วมดำเนินกิจการของอนุสรณ์สถาน ภายใต้วิสัยทัศน์ว่า อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลาจะต้องเป็นสถานที่จัดกิจกรรมสาธารณะที่มีความหลากหลาย ทั้งรูปแบบและเนื้อหา ตลอดจนเป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่อกระตุ้นความสนใจ และให้การศึกษาทางการเมืองแก่เยาวชนและคนหนุ่มสาว อันจะนำไปสู่การสร้างหรือเพิ่มพูนองค์ความรู้ เรื่องประชาธิปไตยในประเทศไทย เหตุการณ์วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นเหตุการณ์บ้านเมือง ซึ่งไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเป็นเจ้าของเหตุการณ์นั้น หากแต่เป็นเรื่องราวของส่วนรวม ดังนั้นการสร้างอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลา จึงเป็นเรื่องของรัฐร่วมกับประชาชน นอกจากนี้ศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย หรือสนท ยังมีแนวคิดว่าไม่ต้องการสร้างเพียงแค่อนุสาวรีย์เพื่อรำลึกเหตุการณ์ในอดีต แต่ต้องการสร้างอาคารอนุสรณ์สถานให้มีประโยชน์ใช้สอยด้วย นอกจากนั้นยังมีความคิดที่จะก่อ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยนะครับนอกจากเป็นวันมหาวิปโยคแล้วทุกๆวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ถือว่าเป็นวันประชาธิปไตยด้วยนะครับ
ค่ะ
ไปดูความคืบหน้าของคดีที่เกาะเต่านะครับทนายความของผู้ต้องหาในคดีนี้ เตรียมที่จะยื่นเสนอต่อศาลขอให้เลื่อนการไต่สวนคดีล่วงหน้าออกไปเนื่องจากเห็นว่ายังมีข้อมูลเกี่ยวกับคดีไม่ครบถ้วนครับ คณะอัยการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมตำรวจชุดคลี่คลายคดีฆ่านักท่องเที่ยวชาวอังกฤษสองคนนำตัวนายวินและนายซอแรงงานข้ามชาติซึ่งเป็นผู้ต้องหาพร้อมแรงงานข้ามชาติสามคนที่เป็นพยานมายังศาลจังหวัดเกาะสมุยเพื่อสืบพยานต่อศาลล่วงหน้าก่อนที่จะส่งฟ้องศาลอีกครั้ง นายแอนดี้ฮอลที่ปรึกษากิจการระหว่างประเทศซึ่งเป็นผู้ประสานงานและจัดหาทนายให้กับผู้ต้องหาทั้งสองคนระบุว่าทีมทนายความของผู้ต้องหาจะเสนอต่อผู้พิพากษาคดีนี้ขอเลื่อนการสืบพยานล่วงหน้าก่อนส่งฟ้องศาลออกไปหนึ่งสัปดาห์เนื่องจากทีมทนายความเพิ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทนายจำเลยและมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้ต้องหาทั้งสองคนในเรือนจำเกาะสมุยเมื่อวานนี้จึงยังได้ข้อมูลที่เกี่ยวกับรูปคดีไม่มากนักจำเป็นต้องเสนอให้เลื่อนการไต่สวนคดีล่วงหน้าออกไปก่อน
พักกันสักครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ามีข่าวดีสำหรับคนชอบท่องเที่ยวภาษีท่องเที่ยว
ครับ อ่า
อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ รายละเอียดติดตามช่วงหน้าค่ะ
ว่ากันว่าชีวิตมหาวิทยาลัยคือการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วการโตเป็นผู้ใหญ่ มันเป็นยังไง วันนี้ผมได้เรียนรู้ว่าชีวิตมหาวิทยาลัยไม่ได้ทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่ มหาวิทยาลัยไม่เพียงให้วิชาการ แต่ยังสอนวิชาการให้
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
RSU Wisdom TV
ทีวีแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต
เปิดคลังความคิดจากขุมพลังแห่งปัญญา
โอ้พวกผมอ่ะมันโดนมาแล้วทั้งนั้นอ่ะไอ้พวกเฮงซวย ไอ้พวกไร้สาระ ไอ้พวกไม่เคยทำประโยชน์อะไรให้กับสังคม วันๆอ่ะเอาแต่ซิ่งรถ สมควรแล้วแหละที่จะโดนตำรวจสอยเข้าสักวันอ่ะ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับ ก็คนที่มันน่าจะโดนไล่ล่าบนท้องถนนน่ะ วันนี้จะมีโอกาสมาถ่ายทอดประสบการณ์ซิ่งรถให้ตำรวจไล่ล่าอาชญากร มันจึงใช่เรื่องไร้สาระอีกต่อไป เพราะมีคนที่มองเห็นคุณค่า และเชื่อว่าพวกผมอ่ะเป็นมากกว่านั้น แม่ง ใครจะเชื่อ ทูนรถดริฟต์
อาร์ เอส ยู Drift Team นักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตผู้ฝึกสอนดริฟต์รถให้กับตำรวจชุดคอมมานโด
สำหรับมาตรการลดหย่อนภาษีนะครับสำหรับคนที่ชอบเที่ยวเนี่ยก็คือเดี๋ยวพอกฎหมายมีผลบังคับใช้ไปเที่ยวเนี่ยไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ
สามารถนำมาใช้ลดหย่อนภาษีได้จริงๆก็ไม่ได้ตัวเลขที่เยอะมากนะครับก็เชื่อว่าน่าจะกระตุ้นกระตุ้นการท่องเที่ยวได้ในระดับหนึ่งอ่า
อืม กระตุ้นให้เศรษฐกิจดีขึ้นแบบตุ้มตามเลย
ก็หรอ เหรออันนี้ก็เป็นคำถามอยู่
<laughs> คาดหวังว่าจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าต้องเป็นการท่องเที่ยวในประเทศไทย
ถูกต้องครับนอกประเทศไม่ได้นะเที่ยวเที่ยวเมืองนอกอันนี้ไม่รวมนะครับโดยทางคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติกรณีของการยกเว้นภาษีเงินได้ให้กับบริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดนิติบุคคลสำหรับการจัดรายการอบรมสัมมนาอันนี้ก็รวมด้วยนะครับนอกเหนือจากการท่องเที่ยวก็เชื่อว่าน่าจะทำให้มีเงินหมุนเวียนในประเทศเกี่ยวกับการท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า สามพัน ล้านบาท นายแพทย์ยงยุทธมยลาภโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการทางภาษีสนับสนุนการท่องเที่ยวและจัดอบรมสัมมนาภายในประเทศด้วยการยกเว้นภาษีเงินได้ให้กับบริษัทหรือห้างร้านส่วนนิติบุคคลสำหรับรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเอาเงินไปใช้จัดอบรมสัมมนาในประเทศตั้งแต่วันที่ร่างพระราชกฤษฎีกานี้มีผลบังคับใช้ยาวไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีหน้าครับขณะเดียวกันยกเว้น ให้กับบุคคลธรรมดาสำหรับเงินได้เท่าที่จ่ายเป็นค่าบริการให้กับผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวก็คือเป็นเงินเอาไปเที่ยวนี่แหละครับเป็นค่าที่พักโรงแรมสำหรับการเดินทางในประเทศตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่ว่าเอามาใช้หักลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เหล่านี้เป็น เงินที่สามารถนำมาใช้ได้นะครับในการคำนวณภาษีตั้งแต่วันที่ร่างพระราชกฤษฎีกามีผลบังคับใช้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขั้นตอนหลังจากนี้ก็จะส่งให้กับคณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณาและดำเนินการต่อไปคาดว่ามาตรการนี้จะกระทบกับการจัดเก็บภาษีประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทแต่จะเป็นผลดีกับผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวในประเทศประมาณ สามพัน ล้านบาท
เรื่องของคูปองทีวีดิจิตอลคูปองไปแลกกล่อง set top box เนี่ยนะคะที่ล่าสุดเนี่ยมีก็ข่าวมีข่าวที่พิจิตรว่ามีการนครสวรรค์ด้วยนะคะมีการรวบรวมบัตรประชาชนแล้วก็เอกสารในการรับคูปองไปซื้อเนี่ย
นครสวรรค์ ครับ อ่า
ล่วงหน้าก่อนทั้งที่ยังเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้รับคูปองด้วยซ้ำ
ยังไม่แจกกันเลย
ยังไม่แจกกันเลยโดยการบอกประชาชนว่าอาจจะได้รับคูปองที่ได้รับกล่องที่ราคาถูก
ครับ คือมีคนตั้งตัวเป็นนายหน้า
อืม
มารวบรวมบัตรประชาชนคล้ายๆกินหัวคิว
กินหัวคิว
บอกว่าไม่ต้องไปแลกเดี๋ยวไปแลกให้ในลักษณะแบบนี้
อืม นะคะซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องของการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมด้วยนะคะเพราะว่ามันก็จะถูกการผูกขาดกับบริษัทกล่องเนี่ยเจ้าเดียวโดยทางล่าสุดนะคะทางมูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภคของผู้บริโภคเนี่ยนะคะก็บอกว่าให้ประชาชนเนี่ยใจเย็นๆก่อนนะคะอย่าเพิ่งเชื่อในส่วนนี้รวมไปถึงอย่าเพิ่งนำคูปองที่ได้มาเนี่ยไปแลกด้วยเพราะเชื่อว่าในระบบของเศรษฐกิจเนี่ยเดี๋ยวจะมีการแข่งขันเชื่อว่าหกร้อยเก้าสิบบาทราคาถูกกว่านี้แน่นอนอาจจะไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ ครับ อ่า
นางสาวสารีอองสมหวังนะคะเลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคบอกว่าตอนนี้พบปัญหาการนำคูปองส่วนลดแลกซื้ออุปกรณ์รับสัญญาณโทรทัศน์ระบบดิจิทัลภาคพื้นดินหรือว่าทีวีดิจิทัลมูลค่าหกร้อยเก้าสิบบาทตามชุมชนต่างๆทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนี่นะคะโดยผู้นำชุมชนมีการติดต่อจากผู้ผู้ผลิตกล่องแล้วก็ให้ไปรวบรวมบัตรประชาชนแล้วก็คูปองดิจิทัลมาแลกกล่องเองเพื่อแลกกับค่าหัวคิวซึ่งทางมูลนิธิก็กำลังติดตามอยู่นะคะว่าถ้าหากสามารถรวบรวมหลักฐานและทราบแน่ชัดว่าบริษัทไหนเป็นคนทำก็จะส่งหลักฐานทั้งหมดให้กับกสทช.เพื่อดำเนินการเอาผิดเลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่าในบางบริษัทใน สี่สิบสอง บริษัทที่ร่วมโครงการอาจจะตั้งมาเฉพาะกิจสำหรับโครงการนี้แล้วเมื่อหมดโครงการบริษัทก็อาจจะปิดประชาชนจะรับบริการหลังการขายหรือการนำกล่องไปแลกเปลี่ยนในระยะเวลารับประกันไม่ได้แล้วก็เสนอให้ประชาชนที่มีกล่อง Set Top Box แล้วหรือไม่มีความจำเป็นต้องใช้ทางมูลนิธิมีโครงการรับบริจาคกล่องเพื่อนำไปบริจาคให้กับคนไร้บ้านหรือตามมูลนิธิต่างๆที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับคูปองทีวีดิจิตอล รวมถึงแนะนำด้วยนะคะว่าไม่ควรจะรีบซื้อเพราะว่าเชื่อว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบ ตุลาเป็นต้นไปราคากล่องทีวีดิจิตอลที่มีราคาแพงเนี่ยอาจจะถูกลงมีเสียงจากเลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะคุณสารีอ๋องสมหวังค่ะ
วันนี้เนี่ย องค์กรผู้บริโภคเองก็ขอบคุณสี่บริษัทแล้วก็ เราคิดว่าขณะนี้มีของที่มีคุณภาพ รอผู้บริโภคอยู่แน่นอนนะคะอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนแล้วก็คุณจะไปแลกได้วันที่ยี่สิบเพราะนั้นไม่ต้องไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเพราะว่ารอให้เขาแข่งกันเยอะๆนะคะรอให้เขาแข่งกันเยอะๆหลายเจ้าเดี๋ยวเจ้าที่ไม่ได้แถมเสาพอขายไม่ออกเขาก็จะเอาเสามาแถม นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบใจเย็นๆนะคะแล้วก็จริงๆขณะนี้ทุกคนก็ดูทีวีได้อยู่แล้วนะคะเราคิดว่าแต่เดียนก็คิดว่าวันนี้เนี่ยก็มั่นใจนะคะว่าสิ่งที่พวกเราได้รณรงค์สิ่งที่พวกเราได้เรียกร้องเนี่ย ก็เป็นจริงแล้วก็มีความสำเร็จและทำให้เราสามารถประหยัดเงินไปได้ถึงเจ็ดเกือบ เจ็ดพัน ล้านนะคะ
<laughs> ส่วนทางด้านอาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์วีรพันธ์รังสีวิจิตรประภานะคะบอกว่าก่อนที่ประชาชนจะตัดสินใจเลือกซื้อกล่อง Set Top Box ควรจะพิจารณาให้รอบคอบหลายด้านนะคะอาจารย์แนะนำว่าอย่างเช่นที่ตัวกล่องนี่ก็ดูให้มีปุ่มอะไรให้เรียบร้อยนะคะอย่าให้ใช้แต่เพียงรีโมทเพราะว่าถ้าหากรีโมทเสียเดี๋ยวจะไม่มีปุ่มไปปิดเปิดแล้วก็ยังสามารถรับชมทีวีดิจิตอลได้โดยใช้การกดปุ่มพื้นๆนี่แหละค่ะจากที่กล่องแต่ไม่มีปุ่มกดเวลาเปิดปิดอาจจะต้องเสียบปลั๊กถอดปลั๊กเอาซึ่งก็จะส่งผลต่อความเสียหายแก่กล่องได้อันนี้เป็นการแนะนำจากอาจารย์นะคะแล้วก็บอกว่ากล่องที่ดีเนี่ยควรจะมีเสาอากาศในตัวซึ่งบางรุ่นอาจจะแถมมาหรือบางรุ่นก็อาจจะขายแยกก็จะทำให้ราคาสูงขึ้นเพราะว่าการรับสัญญาณเนี่ยจำเป็นต้องอาศัยเสาอากาศแต่ถ้าเกิดที่บ้านใครมีจานดาวเทียมอยู่แล้วเนี่ยนะคะหรือว่ามีเสาอากาศแบบก้างปลาหนวดกุ้งก็อาจจะไม่จำเป็นค่ะมีเสียงจากอาจารย์วีรพันธ์ค่ะ
สินค้าที่สอบที่ตรวจสอบเนี่ยก็พบว่ากล่องด้านหน้าต่างกัน กล่องที่ ที่แม้แต่ไอตัว box ที่อยู่ด้านในก็ดูไม่เหมือนกันเลยนะครับ แต่แกะมาแล้ววงจรด้านในเหมือนกัน ก็คือคล้ายๆกับว่าไส้ในเนี่ยอันเดียวกันแต่เขาก็เปลี่ยนกล่องหน้าตาแล้วก็เปลี่ยนยี่ห้อแล้วก็ราคาก็ขายกัน แปดร้อยเก้าสิบ เจ็ดร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบ มันก็ต่างกันด้วยราคา ใช่ครับ ซึ่งเราก็พบว่าซึ่งเราก็พบว่า เออเขาทำอย่างนี้ได้แล้วราคาก็ต่างกันก็แสดงให้เห็นนะครับว่าราคาแท้จริงของกล่องถูกกว่านั้นเยอะเลย แต่ว่าอยู่ที่ว่าผู้ขายจะตั้งราคาเท่าไหร่เพื่อขาย
ส่วนกรรมการเขตภาคกลางและอนุกรรมการด้านสื่อและโทรคมนาคมคณะกรรมการองค์การอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคภาคประชาชนนางสาวชลดาบุญเกษมนะคะก็บอกว่าในฐานะที่อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพบว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ทราบข้อมูลเกี่ยวกับคูปองก็เสี่ยงที่จะถูกหลอกได้นะคะล่าสุดก็พบว่ามีสามอำเภอที่มีบริษัทขายกล่องเนี่ยเข้ามาประสานกับผู้นำชุมชนให้ชาวบ้านมาลงชื่อโดยอ้างว่าจะมีการดำเนินการแทนให้รวมถึงอ้างด้วยว่าหากไม่ลงชื่อก็จะไม่ได้รับกล่องชาวบ้านที่ไม่เข้าใจเนี่ยก็จะไปลงชื่อแต่ตอนนี้ยังไม่สามารถบอกได้ชัดเจนนะคะว่าบริษัทเหล่านี้หลอกลวงหรือไม่แต่ก็เป็นความเสี่ยงจึงอยากให้กสทช.เนี่ยลงมาจัดการเรื่องนี้แล้วก็เร่งให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่ประชาชนด้วยค่ะ
มาดูเรื่องของธนาคารแห่งประเทศไทยกันบ้างนะครับ ก็ตอนนี้สกุลเงินที่ใช้กันหลักๆ นอกเหนือจากดอลลาร์สหรัฐแล้วก็คือเงินหยวน
ค่ะ
ก็คาดการณ์กันว่าต่อไปเงินหยวนจะมีบทบาทเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ตามธนาคารกลางยุโรปเงินสกุลก็จะมีหยวนอาจจะมีเยนยูโรดอลลาร์
อืม ยูโร ครับ
นะคะแล้วก็จะมีการเพิ่มหยวนเข้าไปด้วย
อ่า ทีนี้ในเอเชียก็มองกันว่าเงินหยวนของจีนเนี่ยน่าจะมีบทบาทมากกว่า หรือว่ามาทัดเทียมกับเงินดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
ได้บ้างนะครับ ก็มีความพยายามส่งเสริมตรงนี้กันอยู่นะครับ โดยธนาคารแห่งประเทศไทยก็สนับสนุนผู้ประกอบการไทย ใช้เงินหยวนในการค้าขายกับทางฝั่งจีนให้มากขึ้นเพื่อลดความเสี่ยงจากการผันผวนของเงินสกุลอื่นๆ อย่างเช่นเงินดอลลาร์สหรัฐ ธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมกับธนาคารกลางฮ่องกงจัดประชุมสัมมนาเพิ่มความร่วมมือในการทำธุรกรรมเงินหยวนในประเทศไทยและเขตปกครองพิเศษฮ่องกง นางจันทวรรณสุจริตกุลผู้ช่วยผู้ว่าการสายตลาดการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยกล่าวว่าฮ่องกงถือเป็นศูนย์กลางการระดมทุนและลงทุนในผลิตภัณฑ์เงินหยวนซึ่งเป็นสกุลเงินที่มีบทบาทเพิ่มขึ้นในตลาดโลกจึงพยายามส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทยหันมาใช้เงินหยวนในการค้าการลงทุนเพื่อเป็นเครื่องมือบริหารจัดการความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนและลดผลกระทบจากความผันผวนของเงินสกุลหลักอื่นๆขณะที่นางสาววชิราอารมณ์ดีผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายตลาดการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าปัจจุบันผู้ประกอบการไทยชำระค่าสินค้าและบริการด้วยเงินสกุลหยวนน้อยมากไม่ถึงร้อยละหนึ่งแต่ก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตามการขยายตัวของการค้าระหว่างไทยจีนซึ่งต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับในการเพิ่มสัดส่วนธุรกรรมด้วยเงินหยวนขณะเดียวกันรัฐบาลจีนก็ยอมรับว่ากฎหมายจีนเกี่ยวกับเงินสกุลหยวนเปลี่ยนแปลงบ่อยซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยจะประสานกับธนาคารพาณิชย์จัดทำคู่มือให้ความรู้กับผู้ประกอบการอย่างต่อเนื่อง
เราเรามองว่ายังไงเรามองว่าก็เป็นการเป็นทางเลือกนะคะให้ผู้ประกอบการไทยเองคือมี choice มากขึ้นแทนที่จะ ต้องทำธุรกรรมทางด้านดอลลาร์ก็อาจจะมี choice เป็นเงินหยวนให้ด้วยก็คือเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ประกอบการได้มีทางเลือกมากขึ้นเท่านั้นเอง ถ้าในเรื่องของการลงทุนนั่นก็น่าจะเป็นเรื่องของการ diversify ก็อย่างที่เรารู้กันอยู่เบื้องต้นว่าในการลงทุนเนี่ยมันต้องกระจายความเสี่ยงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา choice ได้เลือกมากขึ้นเหมาะกับเรา
นายวินเซนต์ลีกรรมการบริหารของธนาคารกลางฮ่องกงมองว่าเป็นจังหวะดีครับที่จะส่งเสริมการใช้เงินหยวนในการทำธุรกรรมให้มากขึ้นโดยเฉพาะกับนักธุรกิจไทยเพราะปัจจุบันการค้าระหว่างกับจีนขยายตัวเพิ่มขึ้นมีนักธุรกิจจีนเข้ามาตั้งสำนักงานอยู่ในประเทศไทยและอาเซียนมากขึ้นเมื่อเกิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะเสรีทางการค้าการลงทุนก็จะทำให้มูลค่าการค้าระหว่างไทยจีนและอาเซียนกับจีนขยายตัวอีกมากประกอบกับตลาดหุ้นมีการเชื่อมโยงถึงกันทำให้มีนักลงทุนไทยสนใจเข้าไปลงทุนในฮ่องกงจำนวนมากดังนั้นหากใช้เงินสกุลหยวนก็จะยิ่งช่วยอำนวยความสะดวกและลดความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนได้ดีโดยสนับสนุนให้ใช้ฮ่องกงเป็นศูนย์กลางตลาดเงินหยวนหลัก สำหรับมูลค่าการค้าไทยจีนช่วง หก เดือนแรกของปีอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไทยนำเข้าจากจีน หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐส่งออกไปจีน หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ
เรื่องของพลังงานนะคะล่าสุดทางปตท.มีการประกาศนะคะว่าลงทุนท่อก๊าซหลักเส้นที่ห้านะคะเชื่อมฝั่งตะวันออกไปยังตะวันตกโดยหวังว่าจะสามารถสร้างความมั่นคงให้กับประเทศได้แล้วก็ประเมินราคาน้ำมันนะคะว่ายังอยู่ในระดับต่ำจนถึงสิ้นปีนี้ค่ะ คุณไพรินทร์ชูโชติถาวรประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บมจ.ปตท.นะคะบอกว่าแนวโน้มราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยจะอยู่ในระดับต่ำถึงช่วงสิ้นปีนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากสต็อกน้ำมันของโลกเหลือจากการที่สหรัฐขายแก๊สในตลาดมากขึ้นถือเป็นการต่อสู้กันระหว่างเชื้อเพลิงสองประเภทขณะที่ไทยเองก็ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงหลักในการผลิตไฟฟ้าซึ่งทางปตท.มีแผนขยายท่อก๊าซธรรมชาติเส้นใหม่เส้นที่ห้าเพื่อรองรับการนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า แอล เอ็น จี เชื่อมจากฝั่งตะวันออกไปยังพื้นที่ตะวันตกของประเทศเพื่อสร้างความมั่นคงด้านพลังงานแต่ว่ายังต้องรอแผนพัฒนากำลังการผลิตของประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หรือ พี ดี พี สองพันสิบห้า สรุปแผนออกมาก่อนขณะเดียวกันนะคะก็อยู่ระหว่างการขยายสถานีบริการก๊าซ เอ็น จี วี โดยได้มีการเจรจาทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการรถบรรทุกด้วยแล้วนะคะว่าจะมีการขยายปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่สำหรับรถบรรทุกในต่างจังหวัดอย่างเช่นที่จังหวัดนครสวรรค์และก็ขอนแก่นซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการมีเสียงจากประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการของปตท.ค่ะคุณไพรินทร์ชูโชติถาวรค่ะ
ปตท.เองเนี่ยเรามีแผนนะครับว่าเราอาจจะต้องเมื่อแผน พี ดี พี ออกแล้วเนี่ยอาจจะต้องก่อสร้าง ท่อก๊าซหลักเส้นที่ห้านะครับซึ่งเป้าหมายในการก่อสร้างท่อก๊าซหลักเส้นที่ห้าเนี่ยก็เพื่อให้เกิดความมั่นคงทางพลังงานคือเสถียรภาพครับแล้วเราอยากจะให้พยายามให้ แก๊สเนี่ยมีคุณภาพเดียวกันทั้งตะวันตกตะวันออกนะครับฉะนั้นก็ยังมีงานที่จะต้องทำต่อไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีการเพิ่มความมั่นคงโดยการเตรียมพร้อมสำหรับการนำเข้า แอล เอ็น จี ในอนาคตเพิ่มขึ้นด้วยครับเราเราเราได้มีการตกลงกันนะครับกับทางรถบรรทุกนะฮะว่าเราจะทำปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่สำหรับรถบรรทุกในต่างจังหวัดนะครับอย่างเช่นทางนครสวรรค์
ทางด้านสมาคมเพื่อชุมชนนะคะซึ่งในปัจจุบันตอนนี้มีห้ากลุ่มบริษัทร่วมกันผู้ร่วมก่อตั้งก็คือปตท. เอส ซี จี กลุ่มบริษัทดาวประเทศไทย